ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เรียนถึงวรรคละกันไปแล้วนะครับ เรียนถึงวรรคละกันไปแล้ว คราวนี้เรามาเรียนต่อให้จบทั้งหมดกันเลยดีกว่านะครับ เหลือวรรควะกับวรรคอึนนะครับ มาดูกันเลย เริ่มที่วรรควะนะครับ วรรควะ โอเค วรรควะมีแค่สองตัวนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวแรกของวรรควะก็คือตัว วะนะครับ ตัววะ ตัววะนี้นะครับ เขียนนะครับทั้งหมดสอง stroke นะครับ เขียนทั้งหมดสอง stroke มาดูกันเลยนะครับ stroke ที่หนึ่งนะครับ ลากจากบนลงล่าง และ stroke ที่สองนะครับ อย่างนี้นะครับ จะคล้ายๆกับตัวเละนะครับ จะคล้ายๆกับตัวเละ มาดูตัวเละกันนะครับ ตัวเละจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าตัวเละเนี่ยจะตัวเละเนี่ยจะเว้าเข้าในนะครับ แต่ตัววะจะโค้ง โค้งมาเลยอย่างนี้นะครับ ตัวตัวเละเนี่ยจะจะเว้าเข้าในแบบนี้นะครับ มาลองเขียนตัววะกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ stroke ที่หนึ่งลากจากบนลงล่างนะครับ stroke ที่สองนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ครับผม โอเค มาต่อที่ตัวต่อมากันเลยนะครับ ตัวต่อมา อยู่ในวรรควะก็จริงนะครับ แต่ว่าออกเสียงว่าโอนะครับ โอ เหมือนตัวโอในวรรคอะนะครับ เหมือนตัวโอในวรรคอะ เดี๋ยวผมจะเขียนตัวโอให้ดูก่อนนะครับ เผื่อท่านจำไม่ได้ ตัวโอนะครับ นี่ครับ ตัวโอในวรรคอะนะครับ ออกเสียงเหมือนกันนะครับ คือโอนะครับ แต่วิธีใช้งานต่างกันก็คือ อ่า ตัวโอในวรรควะเนี่ยจะเป็นคำช่วยอย่างเดียวนะครับ ทำหน้าที่เป็นคำช่วยอย่างเดียว จะไม่ได้เอาไปใช้เป็นคำอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำความเข้าใจกันทีหลังนะครับ ว่าคำช่วยคืออะไรนะครับ โอเค เวลาเขียนคำช่วย ตัวโอเนี่ยจะต้องเขียนทั้งหมดสาม stroke นะครับสาม stroke มาลองดูกันเลยนะครับ stroke ที่หนึ่งนะครับ ลากจากซ้ายมาขวา stroke ที่สองนะครับ ลากจากบนลงล่างแบบนี้นะครับ และ stroke ที่สามนะครับ แบบนี้ ลองดูอีกสักครั้งนะครับ stroke ที่หนึ่ง stroke ที่สองนะครับ และ stroke ที่สามแบบนี้นะครับ ตัวโอนะครับ ตัวโอ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับวรรควะ ตัวสุดท้ายนะครับ คือตัวอึ้นนะครับ ตัวอึ้น ตัวอึ้นเนี่ย เป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ ตัวอึ้นนะครับ เป็น ตัวสะกดเดียวนะครับ เป็นตัวสะกดตัวเดียวในอักษรฮิรางานะนะครับ เป็นตัวสะกดตัวเดียวในอักษรฮิรางานะ คือไม่ได้มีเสียงด้วยตัวมันเองนะครับ จะต้องไปสะกดกับตัวอื่น เดี๋ยวเราค่อยมายกตัวอย่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเขียนกันก่อนนะครับ วิธีการเขียนตัวอึ้นนี้นะครับ ตัวอึ้นนี้จะเขียนด้วยสโตรกเดียวนะครับ มาดูกันครับ ลากจากบนลงล่างนะครับ แล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะครับ ทีนึงครับ ตัวอึ้นนะครับ ตัวอึ้น แบบนี้นะครับ นี่คือตัวอึ้นนะครับ โอเค โอเค เรามาดูตัวอย่างคำของวรรควะและตัวอึ้นกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัววะนะครับ ตัววะ ตัววะนะครับ ตัวเดียวอ่านว่าวะนะครับ เราลองมาผสมกับคำกับตัวนี้ในวรรคนะในคำว่านิวะนะครับ นิวะแปลว่าสวนนะครับ นิวะนะครับ สวนหย่อมอะไรนะครับ หรือรวมกับวรรคะ ตัวคะในวรรคะ และตัวอินะครับ สองตัวในวรรคอะ อีสองตัวนี้นะครับ กลายเป็นเสียงยาวอ่านว่าอีนะครับ รวมแล้วอ่านว่าคาวาอินะครับ คาวาอิแปลว่าน่ารักนะครับ คาวาอิน่ารักนะครับ ต่อมาตัวโอนะครับ ตัวโอ ตัวโอนี้นะครับ จะใช้จะทำหน้าที่เป็นคำช่วยอย่างเดียวนะครับ เป็นคำช่วยอย่างเดียวเลย แต่ยังขอไม่ยกตัวอย่างในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยเล่าทีหลังนะครับ ตัวโอนะครับ เรื่องมันยาวนะครับ เว้นไว้ก่อน ต่อมาตัวอึ้งนะครับ ตัวอึ้งนะครับ ตัวอึ้งนี้นะครับ เป็นได้ทั้งแม่ แม่กลนะครับ แม่กลม แม่กงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายรายละเอียดของตัวตัวอึ้นกันดีกว่านะครับ ว่ามันออกเสียงเป็นตัวสะกดไหนได้บ้างนะครับ ตัวอึ้นนี้นะครับ เป็นตัวสะกดเดียวในภาษาญี่ปุ่นนะครับ เรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดทีหลังนะครับ ตัวอึ้นนะครับ มาลองดูตัวอย่างครับนะครับ เช่น ตัวคินะครับ รวมกับตัวอึ้นอ่านว่าคิงนะครับ คิงนะครับ แปลว่าทองนะครับ คิงนะครับ แปลว่าทองนะครับ หรือนะครับ เราลองมารวมกับตัวมิในวรรคมะนะครับ แล้วก็ตัวนะนะครับ ได้คำว่ามินนะนะครับ มินนะ แปลว่ามินนะนะครับ มินนะ แปลว่าทุกท่านนะครับ แปลว่าทุกท่าน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ตัวอักษรฮิรางานะครบทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้ง สี่สิบหก ตัวอักษรแล้วครับผม